อ้วก
ครูเต๋าของผมแรปทั้งเพลงเลยอะ
แล้วจะเล่นยังไงอะพี่
รู้ ไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องเล่นเล่นเล่นกับเล่นกับออริจิไปเลย
พี่คีย์อะไรผมยังไม่รู้เลยเนี่ย
A minor
A minor ใช่ไหมครับ
เนี่ยจะอยู่ว่างๆก็เอากีตาร์คอร์ดคอร์ดเดียวแล้วก็แรปไป
ป๊าบป๊าบป๊าบ
แรปทั้งเพลงสงสาร
ทั้งเพลงเลยจริงๆอ่ะ
เปิดเปิดนะฮะเปิดให้พี่หน่อย
แป๊บนึงครับพี่
อ่ะไหนมา อยู่ในอยู่ใน music หรือไม่
อยู่ใน music ครับนี่แหละครับ โอ้ย ผมว่าคีย์นี้ก็ได้นะ
โอ้โหอ่านภาษาอ่านภาษาต่างไม่ได้เลยเหรอเนี่ย
จริงๆของผมคีย์คีย์
คีย์อะไรนะ
A minor นี่ก็โอเคแล้วนะครับ
แต่ว่าทำไมนะเมื่อกี้บอกเราจะเป็น B minor
เปล่าครับ A minor ดีแล้วครับอย่าอย่าขึ้นกับผมมัน
เดี๋ยวท่อนนี้ให้ไปร้องกันด้วย
มันจะดีไหม
Lady Marmalade
ใครจะทนไว้จะง่ายไปหรือเปล่าอ๋อ
แต่ท่อนนี้เป็น A นะ เป็น A major อยู่
ฮะ เพลงเร็วอ่านไม่ทัน นี่ ตัดคำออกไม่ตัดคำเน้นออก
ไม่ต้องมายุ่งเรื่องหน้าเพื่อนมาว่ามาว่าก็ชอบมาว่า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 ว่าเรา
ก็ไม่ได้ร้องทุกคำ
มาว่าว่ามักง่ายหรือว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ชอบง่ายๆอะไรก็ได้ก็เรียกว่าช่วยนะก็แค่ไม่ชอบยากก็ต้องให้เรื่องยุ่งยากให้มากเรื่องให้เสียเวลาทำไมล่ะง่ายๆก็ได้เนี่ยก็ชอบง่ายๆก็ชอบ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 ผมว่าได้
เอาไมค์มาดิ อ่ะ pause ก่อน pause ก่อน pause อย่าเพิ่งหยุดนะเอ้ยอย่าเพิ่ง แป๊บ แป๊บแป๊บนึง อย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งเล่นนะแป๊บนึงเพลงนี้ยากตรงไหน
น่าจะเป็น จำเนื้อไม่ค่อยเท่าไหร่ผมว่า มันไม่มีมันไม่ค่อยมีท่อนหายใจคือมันติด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 กัน
ยากเรื่องส่วน
ส่วนด้วยครับ
ส่วนตกยกเนี่ยเขาเรียกอะไร eight note ฮะ sixteen note รู้จักไหม ใช่ พี่เจเนี่ยสุดยอดเรื่อง sixteen note พวกคาเบตอะ พี่เจในปากแบบเร็วมากแล้วแบบส่วนเขาดีมากเลยไง เพราะฉะนั้นความยากมันไม่ได้อยู่ที่เนื้ออย่างเดียวละมันอยู่ที่ส่วน เพลงนี้ส่วนดีมาก ข้อสอง ต้องตั้งโทนให้ดี ถ้า Kacha ตั้งโทน หางเสียงแหลมขึ้นไปนะแบบแบบเหินขึ้นไปเนี่ยมันจะร้องไม่ได้ feel นึกออกปะ มันจะต้องทำโทนให้รู้สึกว่าโทนมันมันมันอ่ะมันแบบคิดน่ารำคาญรำคาญนะแบบมันต้องแบบยัวยัวไง เดี๋ยว Kacha ลองร้องต่อนะเปิดเปิดท่อนสองต่อเลย ร้องให้ครูฟังหน่อยร้องทับเข้าไปเลย
จะง่ายไปหรือเปล่า ช่วยไม่ได้ก็ช่วยไม่ได้
เอาดนตรีขึ้นหน่อยเลย
เรื่องมากก็เพื่อมันเรื่องมากก็ชอบไปยุ่งชอบยากให้มากเรื่องให้ง่ายไม่ได้เสื้อผ้าก็ต้องให้เข้าท่าต้องเข้ากับหน้าต้องรีดให้เรียบไม่เรียบก็ไปไม่ได้อีกแค่ไปเที่ยวเล่นก็แต่สเต็มที่ก็ไม่เข้าเรื่องก็ไม่ใช่ที่จะว่าก็ไม่ได้ก็เรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเรานี่เธอชอบไปเรื่องมากเธอชอบไปยากก็ช่าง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 
ขึ้นหน่อย เรื่องมากอ่ะเรื่องมาก
เรื่องมาก
คล้ายๆเรื่องมาก
เรื่องมาก
ให้มันมีอะไรอย่างนี้ด้วย นะหาหาดีไซน์เอา
ได้ครับ
ค่อยๆแล้วก็ปากพวกกระเบ็ดสองชั้นน่ะ โยนให้ดีแล้วก็ ลองหาดีไซน์ดู ดีไซน์ที่ว่าจะจะมีอะไรที่ที่มีความเป็นตัวเราด้วยเวลา Kacha พูด ให้มันมีให้มันมีเอกลักษณ์ด้วย
ได้ครับ ได้ครับ
นะ
โอเค
คีย์นี้แหละแล้วก็ blend ให้ให้เสียงมันก้าวร้าวนิดนึง
จะจะให้ให้พี่ให้พี่อัดไว้เปล่า
จำได้ครับพี่
โอเคได้
ขอบคุณครับ
อ่ะปิดก่อนปิดสีแดงก่อน master ก่อน นู่นนั่นคนสุดเลย
ไปพี่ไม่ทันแล้ว
เออ
ขอบคุณครับ
อ่ะเฮ้ย stand ไปไหนขอ stand
ต้น ยิ้มหน่อย